ฮัลโหลสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องว่าทุกคทุกคนเนาะสบายดียมแรงเด้อสบายดีเอสซีเมนีน้องลีมาลงคลองเนาะลงมากับฮันนี่และก็น้องแป้งน้องลิตาเนาะมาเบิ่งอันบ่าวแท็กหาปลาเนาะว่าชีลงมากินตำยู่ที่แหละหาไปได้ถือลงมาเนาะยันมันมีได้นะทุกคนว่าชีถือนมาหุ้งลงมาตำย่พี่ค่ะยันมันมีได้ก็เลยอันไปถือลงมาเนาะตอนนี้เฮากำมานางทาบ่าวแท็กลงซื้อมองคนเดียวเนาะเพราะว่า ทีมงานเขาขาดไปสองคนเนาะคือเบ้าตันกับเบ้าตีน้อยเพื่อนได้เมื่อบ้านทุกคนเราก็ยังไม่ลงมาเลยเนาะนาเดี๋ยวเราชิดไปเบิ่งวะเบาแท็กเพื่อนได้ป่าันะเพราะว่าเพื่อนลงทีเดียวมืนอนี้นะน้ำกะน้ำลงแล้วทุกคนเมื่อน,น้องลีมางม,มหอยมือน,นั้นนะน้ำยังหลายอยู่มื่อนี้น้ำลงเนาะเดี๋ยวเราพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนนี้กะประมาณห้าโมงห้าโมงแล้วทุกคนเดี๋ยวน้องลีเอนพ่าไปเบิ่งเด้อว่ามันชิได้ป่านะ อยากกินปิ้งปลาตัมมะฮุ่งเนาะแต่แรกว่าลงมาต่ำอยู่พี่แล้วไม่ได้ต่ำทุกคน <c oughs> ก็นเลยย่าเนาะลงมาเบิ่งปลาแท็กอันหาปลาแล้วก็สิเอามือก,กินยูเฮิร์นอะไรแบบนี้ค่ะ <c oughs> ปลาเดี๋ยวเฮาภาพาไปเบิ่งเนะาะเราแบล็แท็กขึ้นหาป,าปาลากระโบ๊ะหกเลทุกคนนี่แบลาคแท็กคนลงป้าหมานหร <c oughs> ือนอแท็กคือบอโอ้ซื้อมองเธอมือ <c oughs> ยิงมา,าเอาเลย <c oughs> แกงปลามีฮอดโอ้ย ไปจอยทุกคนกําลังท้องโอมานเนาะไปเสยมาเบิ่งสาวๆเนาะจะพากันเอสเพลนี่เขาลงมาก่อนนะเฮาค่ก็ลงมาพอาะหาสักคืนป้าฐานังสบายบายบายดีอันนี้ซื้อแน่เลยอันนี้สบายดีน้องฮันนี่เนาะอันนี้เด้น้องแปลนคนตาเล็กก่อนใส่ยาใหม่เหรออันนี้เด้กิตา ซาลิต้านิ่เปคนโกไม่โกวัดนะนี่ไปโกไปไหนไปอุ้ยขึ้นมาป่นกันกับน้ำไม้มันไม่ขู่อันต้มไว้เมื่ออื่นเนาะไว้แกงเสดเพาะาสาวพามาคือตาบายกินเห็ดเพาะมีปลาค่ะเห็ดเพาะเป็นอะไรเขากินบอเปิ้ลเขากินเห็ดเพาะบอเปิ้ลไหมถ้าบอห้กินตายแล้วี่ยมมึงแท็กเค้นปลาสกเกอร์แท็กบักไง อันนี้อยู่โซนโกยเขาพระหูมาโกยพระนี่พระตอบถือโกยพระนี่โกยโกยผีดตานี่มีแมนจะโกยเปล่าเนาะกินแมันปะมีหูนี่จังหวะโกยธานี่เอออันนี้ได้ส่ะคือกันนะได้เนาะแต่หูมันแมนโกยเปล่าทุกคนต้องดีกว่หูเนาะนี่ปีโกยนี่ เอาว่าปีก้ยน่อันนี้ปีโก้อันนี้มาโก้อันนี้เบอร์ตองโกยทุกคนนะวอาแปลกๆเนาะทั้ทงรีวอามีคือมุงเสรล้วบอแท็กมันไปทั้งเลยแล้วทุกคนมื่อน,นี้ไม่ได้มาลงนำ้ำ ไปทั้งเรืแล้วแวท็กนี่ปา่าเฮาอไอสาวๆเนาะสอวนัง่งคักอะไรก็ลมเย็นค่ะกันบ้านน้อยสายลมเย็นบ้านน้อยสายลมเย็นมาหนี่งตาแกงมาเลยมองล่า นี่เฮาเฮาเอเกิบพอมาเนาะเข้าขโมยเกิบเฮามากเนาะนี่เอาเมือเนาะห้องเมอสาแปงคันนี้เป็นค่ามีสุภาพ้ะทุกคนห้องไม่ได้ก็อารมณ์ดีเนาะ เอาเดนเซอร์ลูกนะแม่โอ้ยทุกคนดใจืทางหน้าเขากระเชามองลงพูดทุกคนแห่หรือมองแท็กคอยตึงแห่น้ำลงเนาะจังพ่อป่าจังได้มาแท็กคนคนกูใหม่ลงไปไม่แต่าจะลงแท็กลงได้ปนี่ลงได้เนาะ มันตื่นอืมบอแทกกลางมองเงี้ยผมมันไม่ได้เลิกนะทุกคนมันตื่นเนาะมือเฮามามันน้ำพี่น้ำนะหยุดก,กบพี่คอนไม้นี่คือมีเห็นเลยมึอน,นะคะเนาะมือเฮามามึอน,นะแต่ว่าเฮาขึ้นไนดะ้มุ้งนะขึ้นก่อน,นเนาะเฮามาไมีหอดพี่อันนี้น้ำมันลงลงแห้งอยู่ทุกคน เขาตึกแห่ฟังพูกระยังได้ไหมขเขาเศร้าไปม,มานี่แล้ว มโอ้แท็กโอ้อย่านะแจ้งขึ้มาสูงๆนี่ทุกคนป่าพอไปหามาได้จำนี้เนาะเฮากาซิมานค้างน้ำเต็มปีนะคะขึ้นมาแล้วนะมันได้มีลายเนาะ ันนี่น้อไม้น้องมีจักไว้แกงนี่ทุกคนน่ะไม้เขาล้างเขาชิมจักรล้างแล้วนะถ้ามีล้างมีไ,ได้ทุกคนมันมีแต,ต่ขิดตาเอ้ยตาตาดังไฟเฮ้ยน่ะนะ วันนี้น้ำบกไหมเอ่อเขานะเขาได้น้ำเส้อหนา จักต้มเอาไว้แจกงมืออื่นนะอื่นเขาพาเอทเาะมาแต่บ้านน้องลีซื้อนะห้าโลโลลาหกสิบห้าพันโลละร้อยนะทุกคนน้องลีซื้อไปห้าหกโล,ลนี่แหละพักเงนินนั่นนะจ๊ะพันนึ่ง พี่พี่น้องรีบไปซื้อมากินแล้วมันมรสชาติมันมีคืออันเพ็ดเพาะบ้านห้างถ้่มันเป็นแนวเลยี๋ยวเอากระชิ้มาดังไฟยิงป่ากินข้าว น้อยด,ดีเองเลยทุกคนไม่ได้หลายอันนี้เขาแม่แป้งแม่คนนี้หาก็ได้ด้วยต้งมีรงน้ำหลังก็เลยจะได้หาน้ำผึอันนี้คือคนนี้กันคนหา กาวหอนห้นี่นมันมีใคทำไมเอออะไรตเจ้าคุณติ๊บไอติ๊บติ๊ตีก็ยอมติะ่ะไปติอ่ะซื้อมาแลยได้ทานืมอมี่นีมีเงินเกไ,ไม่ได้เงินไปละแม่มึงเคยร้อย,อยนึงยืมก่อนอ้าวร้อยหนึ่งกอเพ่จุดไป,ไปอีร้อยหนึ่งค่เด้ ืออะลรเบอร์มาืออ้าวเ้าว่ามึงบอกว่ามึงโอนเงาของบริจมั้แล้วพ่อยก็ไปแล้ว มาไหมมาอน่ขันแกงก็ได้แล้วถ้วยน้อยนึงน่งเปลี่ยแล้วให้เพืเ่อนให้น้องแปงดังไฟทุกคนทะไปหาเก็บมะฮุ่งเก็บพักมากินกับตั้มเราจะป้งปลาเนาะ